ภาระหนี้สินส่วนที่ สาม ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ โดยมีประชากรของประเทศส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และที่สำคัญได้มีคำสอนของศาสนาพุทธ ให้ชาวพุทธผู้ครองเรือนขยันหมั่นเพียรในการหาทรัพย์ โดยให้ดูตัวอย่างจากตัวผึ้งที่ขยันหาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ทีละน้อย สะสมจนเป็นรวงผึ้งใหญ่โตได้ และในขณะเดียวกัน สอนให้ประหยัดโดยให้ดูตัวอย่างจากการใช้ยาหยอดตา แม้ใช้ครั้งละหยดก็หมดขวดได้ นอกจากสอนให้ขยันหาทรัพย์ และสอนให้ประหยัดแล้ว พุทธศาสนายังสอนวิธีบริหารทรัพย์ที่หามาได้แต่ละครั้ง โดยให้แบ่งทรัพย์ออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันดังนี้ หนึ่ง เอเกน โภเค พุญชยะ คือ หนึ่ง ส่วนใช้เลี้ยงตนเอง เลี้ยงคนที่ควรบำรุง และทำประโยชน์ สอง และ สาม ทวีหิกัมมัง ปโยชเย คือ สอง ส่วนใช้เก็บไว้เพื่อการลงทุนทำการงาน สี่ จตุตยัตนิทาปยะ คือ อีกหนึ่งส่วนเก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็น คำสอนที่นำมาดังกล่าวข้างต้น เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ยังมีอีกมากมายให้ศึกษาค้นคว้า และนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์ อันเกิดจากความจน ถ้าคุณสนใจสามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ ถึงแม้ว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ และคำสอนของศาสนาพุทธได้ชี้แนวทางพ้นทุกข์จากการเป็นหนี้ไว้มากมาย เพียงพอที่จะให้ชาวพุทธศึกษาค้นคว้า และนำมาเป็นแนวทางดำเนินชีวิตให้อยู่อย่างมีความสุขได้ แต่ในความเป็นจริง ผู้คนในสังคมไทยจำนวนไม่น้อยที่เป็นพุทธจากการเป็นหนี้ โดยเฉพาะคนในระดับล่างของสังคม หรือที่เรียกกันว่ารากหญ้า อันได้แก่เกษตรกรรายย่อย ผู้ใช้แรงงานในภาคอุตสาหกรรม พ่อค้าแม่ขายประเภทหาเช้ากินค่ำ มีรายได้เลี้ยงครอบครัวไปวันๆ คนกลุ่มนี้ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่กู้มากินมาใช้ และส่วนใหญ่จะเป็นหนี้นอกระบบต้องเสียดอกเบี้ยแพง และมีการทวงหนี้แบบป่าเถื่อน ดังที่ปรากฏเป็นข่าวบ่อยๆ